กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
จับกล้องมาซูมใส่กันได้ <laughs> อันบ่เห็นพี่น้องจ๋า
อ้าว ยากเลยเนาะ นี่
อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆนี่พี่น้องนี่อะไร พี่น้องรู้ไหมจ้าพี่น้องเคยกินบ่จ้า อันนี้อยู่นครพนมเขาสิเอิ้นข้าวปุ้นนำงัวพี่น้องเจ้าขาซึ่งเวลาต้มเขาสิใส่กระดูกงัวเนาะไปต้มเป็นน้ำซุปและก็มีส่วนผสมของเนื้อเปื่อยและก็เลือดไก่พี่น้องเจ้าขาเนาะเส้นก็จะเป็นเส้นข้าวปุ้นเจ้าค่ะ ลักษณะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ๋า ไปตั้งไว้คือเก่า <laughs> แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ใส่กระดูกงัวเพราะว่าผู้ข้าบ่กินเนื้อแล้วพี่น้องจ๋าบ่ได้กินเนื้อมาหลายปีแล้วจ้าตั้งแต่พ.ศ. 51ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็บ่กินเนื้อเลยพี่น้องจ๋า เนาะก็เลยต้มน้ำซุปใส่แค่รสดีพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้าแล้วก็ใส่แค่เลือดไก่พี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อจ้า ชวนพี่น้องมากินนำกัน
ครับกินนำกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผู้บอกเพิ่นอีหยัง
อ๋ออันนี้มันหยังเหรอ
เกียบปลา
อันนี้เกียบป่าพี่น้องผู้ข้าก็เพิ่งเคยกิน
แคบแคบแคบ
แคบป่านะคล้ายๆแคบหมูอ่ะพี่น้องแต่เขาเอาหนังป่ามาทอดนะเอาไปท้องป่ามันป่าเนาะ
แซ่บอีหลีครับ
หน้าเขาก็ดำๆ <laughs> ไฟบ่พอพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้า กิน อันนี้ผักเขาก็จะมีเป็นหอมมะเขือแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็จะมีพริกเอาไปจี่ไฟนะพี่น้อง จิ้มกะปิเนาะ
ผู้ขาบ่กินผู้ขาย่านผักครับ
ข่อยหมักผัก คนจนสิบ่ได้ใส่จนล้นถ้วยก็คือว่ากินถ้วยเดียวแล้วเลยบ่ต้องเติมเลยพี่น้องจ๋า ไผบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดเด้อพี่น้องต้มเป็นน้ำซุปกระดูกหมูก็ได้พี่น้องจ๋าสำหรับคนบ่กินเนื้อหรือว่าเป็นต้มน้ำซุปกระดูกไก่ซี่โครงไก่ก็ได้พี่น้องจ๋า แซ่บเด้อ แต่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยแต่เปลี่ยนเป็นเส้นขนมจีนนะจ๊ะ มันบ่ดำเนาะซีอิ๊วนี่
ดับแล้ว อยู่บ้านเฮานี่ฮ้องน้ำนัว
มันสู้ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์ไม่ได้เพราะว่า แซ่บ แซ่บบ่ต้องปรุงอย่างเลยอ่ะ
แม่นบ่เนาะน้ำตาลอ้ายสิหวานบ่นี่
บ่หวานก็ใส่อีกเด้อ
ชิมก่อน
เขาใส่น้ำตาลเจ้าต้องหลายเด้อ
แน่เทเอาบ่ได้ตัก
หลายได้ล่ะ
มันต้องตวง
ให้กับตักเอาที่น้ำตาลใต้โต๊ะนะ
อ้ายชิมก่อน
ครับ อยากเผ็ดเท่ากับกัดบักเผ็ดบักเผ็ดเผาไฟเรียบร้อยมื้อนี้ หาอะไรคะ
จาน
เห็นไหม
กิน
แซ่บ
มาทางไหนกันมาครับ
แค่เพชรคำเดียวฮ้อนหูว่าพี่น้องจ๋า เขาขึ้นเสียงดังๆเลยเขาต้องติดไมค์เนาะ
ซื้อบ่
แปลง
แพงเงินซื้อ
เป็นไงพี่น้องถึกเล็กถึกเบรกันถึกเลิกถึกเบรถึกเล็กถึกเบอร์กันอยู่บ่
ในคลิปเนาะในคลิปเขาเลยน่ะ
ในคลิปไปไหว้ผู้หัวหงไงพี่น้อง หนาว่า217หรือ721นี่แหละพี่น้องประมาณนี้
เพิ่งคิดออกอ่ะเพิ่งคิดออกเลขออกแล้วค่อยคิดได้
ครับปลา
มันเป็นเหมือนข้าวเกรียบอะ เนาะ
คล้ายๆข้าวเกรียบพี่น้องจ๋าแค่ปลา
เขามาส่งเราสดๆนะไอ้เลยซื้อมาเพราะไอ้เคยกินละยายไหวซื้อ
คือความ แซ่บอะ พี่น้องเจ้าขาต่อคลิปเมื่อวานนี้ หลายๆคนก็สิว่า ชีวิตดีเนาะมาอยู่กับแฟนแล้วก็โอเคมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกจากอยู่กรุงเทพมาหลายปีเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกแล้วก็ชีวิตดีเนาะนี่นะนั้น แรกๆมาไม่ได้ราบรื่นเด้พี่น้องมีแต่เรื่องแต่ราวผู้ข้านอนให้นอนอย่างอยู่ที่แรกมาอยู่กับผัวนะพี่น้องเจ้าค่ะพี่น้องต้องเข้าใจเด็กกระเทยอ่ะ การที่เราสิมาอยู่นี่อ่ะมันมีทั้งคนหักและก็คนซังพี่น้องเจ้าค่ะ การยอมรับของครอบครัวของเขาเจ้าอีกก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจ๋าผู้ข้าก็สิบอกว่าลงไปลึกเนาะพี่น้องเนาะก็สิไว้ฟังคร่าวๆว่า ชีวิตมาอยู่กับผัวนี่ก็บ่แม่นว่าสวยหรูหรือว่า เรียบหรูทุกอย่างดีพร้อมบ่พี่น้อง ผู้ข้าก็ผ่านทางลูกรังมาแล้ว ทั้งน้ำหูน้ำตานอนห้องนอนไห้ คิดจะทิ่มผัวหลายเทื่อพี่น้องเจ้าขาอันนี้คือความจริงเลย ถ้าผัวบ่ดีครับผู้ข้าไปแล้วพี่น้อง มันมีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างพร้อม กระเทยนำกันน่ะสิฮู้ดีพี่น้องจ๋า FC ขอให้รีวิวบ้าน แล้วก็ที่บ้านตัวบ้าน พี่น้องผู้ข้าให้ผัวตัดหญ้าอยู่มื้ออื่นนี่วันหยุดวันเสาร์ตัดหญ้าทำความสะอาดเงินโหกยามฝนผู้ข้าสิบอกเด้อ โหกแงงหญ้าขึ้นเต็มนึงตัดหญ้าตัดหยังให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเอ้ยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า
ขอเวลาสร้างภาพแป๊บหนึ่งดิ
<laughs> ผัวบอกขอเวลาสร้างภาพแป๊บหนึ่ง เอาอีก นี่กะเนี่ย ผมยาวเลยได้หาคอ
ยาวเราบ่ตัดให้เนาะ
เราก็ได้ตัดฮอดเดือนยัง
ตัดเลย ยาวแล้ว คัน มันเป็นสิว
ไม่มันถึงเดือนยังหัวเจ้าน่ะ
ถึง มันต้องตัดอะ
ซีอิ๊วอันนี้บ่อยากดำพี่น้องจ๋าซีอิ๊วดำใส่อย่างนี้
ตัดเด็กสมบูรณ์
ไม่ใช่พี่ อันนี้เป็นรูปไก่นะ
โตตาไก่นะ
ซีอิ๊วแบบโบราณนะพี่น้องซีอิ๊วดำแบบโบราณตาไก่มันบ่ค่อยดำบ่คือซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์เวลาใส่แล้วเส้นยังบ่ดำอยู่ผู้ข้ามักกินดำๆ บ่คุยกับพี่น้องอ่ะ อันนี้ไปซ้ำไว้กับคืนนะ
แม่น
นะ
อ๋อเกิดเต็มอยู่ที่ซ้ำเหรอ
ครับ โหระพาไปเสียบไว้กับแต่งพี่น้องเนาะ
คุยกับพี่น้องเนี่ยยังกับอ้ายคุยเก่งนี่
ฮัดว่าไว้ตัวบอกผัวคุยกับพี่น้องเลยอยากให้ผัวเว่าเก่งๆพี่น้องจ๋า บางเทื่อเมียบ่อยู่หรือว่าเมียบ่สบายก็ให้ผัวถ่ายคลิปแทนนะ
ทุกมื้อนี้ก็ถ่ายแทนครับ แต่ว่าเว้าบ่เป็น
อ้าวก็เว้าตัว สมมุติเมียบ่สบายจิตเป็นอิดอุ่นอ้ายมื้อนี้ไปหาถ่ายคลิปเด้อก็สิว่า
ถ่ายได้แต่ว่านั่งอมขี้แข้วอยู่
เอาก็ฮัดแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่คนอื่นเขาเจ้าบ่เป็นเขาเจ้ายังฮัดเนาะ เดี๋ยวก็เก่งฮัดว่าไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ให้เพิ่นถามมาแล้วค่อยตอบได้
โอ้ย แบบนั้นก็คือต้องไลฟ์สดเนาะ
จักนี้ก็ได้เพิ่นถามมาเราก็มีแนวเว้าเด้
กะปิจิ้มหัวหอมพี่น้องพริก
แซ่บอีหลีนี่บ่ได้โฆษณา มันเหมือนของกินเล่นอะ
อาจจะเป็นแป้งบ่
บ่แป้งอะ
เก็บกุ้งบ่
บ่แป้งมันเป็นปลา เนื้อปลาหนังปลาแล้วมันมาตากแดดแล้วก็ทอดน่ะ
อย่างว่านางลายปะเนี่ย
ปลานิลก็ยังพองบักไง
เออบ่แม่นปลานิล
อ้ายเคยซื้อมากินอยู่ ของบิลลี่อะแต่ก่อนอะ
เป็นอย่างจังหวะแม่นปลานิล มันหนา
เพิ่นอาจจะผสมแป้งก็ได้ บ่หนาเนี่ยมันเป็นสองชั้นมัน มีเนื้อพร้อมไง ถามตอนผู้ใดรู้บอกนำตั่ว
อ่านเถอะ
<laughs>
จักนาทีแนมให้บ่เห็น หน้าก็คือค่าเดียวขาวค่าเดียวดำพี่น้องเป็นไฟสปอตไลท์แม่นบ่ฮู้ปานใดเนาะเวลากินข้าวผู้ข้าพากันกินอยู่ใต้พี่น้องเพราะว่าข้างบนชั้นทางเทิงอ่ะ ที่เป็นอันห้องว่างหรือว่าระเบียงนะผู้ข้าเอาหมาขึ้นไปเลี้ยงทางเทิงด้วยพี่น้อง
หมายึดเบิดแล้ว
เพราะว่าหยังเพราะว่ามาเลี้ยงทางใต้บ่ได้พี่น้องเจ้าขามันเป็นหมา
ย้านมันหาย
พันธุ์ตัวน้อยนะชิวาว่านะพี่น้อง แล้วมาไว้ทางใต้เนี่ยมันติดถนนหนทางพอดีผู้ข้าเคยเลี้ยงหมาแล้วมันแล่นออกไปหนทางตลอดแล้วรถก็เหยียบตายหลายแล้วผู้ข้าก็เลยว่า
บ่ตาย บ่ตายก็หาย
บ่ตายก็หายก็เลยคุยกับแฟนว่าจะเลี้ยงไว้ข้างบนเลย เมียขี้เมียเงี้ยวมันเอาพี่น้องจ้า อันนี้แหละแล้วกระเทยบ่มีลูกกันแนวนี้แหละพี่น้อง เลี้ยงหมาก็หักหมาเลี้ยงงัวก็หักงัว กินแนวนี้ดึกๆมาก็หิวเด้พี่น้องจ๋า
เนี่ย
นี่เปิดผักบุ้ง เห็นแล้ว เติมผักบุ้งจักหน่อยนึง เอาไหม
อืมเยอะอยู่
จักนาทีแล้วเนี่ยพอบ่เห็นเนาะ
ไม่เห็นแล้ว
ห้ามก็บ่ได้ตั้งค่าเอาลงเนาะ ได้ตั้งยัง
ยัง บ่ได้เปิด
ที่เบิ่งเวลานี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องถ้าลงเกิน15นาทีแล้วมันสิอัปโหลดลงบ่ได้เพราะว่าผู้ค้ายังบ่ได้ตั้งค่าเวลาไว้นะ
ลืมวิธีตั้งอีกต่างหาก
มันก็เลยบ่ให้ลงเกิน15นาทีนะ
แม่น
ใครอยากถามอย่างก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ค้าสิมาตอบให้เนาะ เรื่องราวผู้ค้ากับไอเซียนนี่เป็นอะไรแนวใดถามมาได้จ้า หน้าดำๆพี่น้องเลย <laughs> ดำแฮง พี่น้องสิว่าผมคือบ่สระฮะ เป็นคนผมหยักโศกพี่น้อง ก็เลยบ่มักปล่อยผม เวลาปล่อยมันฟูพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าก็เลยรวบๆแล้วก็หนีบไว้นะนี่ตลอด ใช่เป็นว่าปานสาวพรแบบว่า
บอกเพิ่นจ้ะ
บอกว่าหยัง
สาวพรว่าจั่งใดเห็นบ้างครับ
สาวพรสองสิ แม่สาวพรจ้ะ
ใครอยากให้สระ
มักกะปิ พากันมักกะปิทั้งสองเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องเจ้าขา ผู้ข้าย้านเวลามันเกินเนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปผู้ข้าเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
บอกไว้ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม
แม่น
ว่าเนาะ
ฝากติดตามนะครับ ช่องพัชชาครับ พาเพลิน อย่าลืมนะครับ